นะครับในข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า คลองส่งน้ำนะครับ มีหน้าตัดเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าเด็กๆน่าจะเคยเห็นภาพคลองส่งน้ำแบบนี้นะเออ ถ้าเป็นเด็กกรุงเทพอาจจะไม่อาจจะไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าเป็นเด็กที่อยู่ เอ่อ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับอย่างเพชรบุรีเราเนี้ย ภาพคลองส่งน้ำแบบนี้เห็นได้ บ่อยๆใช่ไหมเออคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรอะไรเงี้ยนะครับอืม เขาบอกว่า เอ่อ คลองเนี้ยจะระบายน้ำได้ปริมาตรมากที่สุด กี่ลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งวินาที นะ เราก็ลองลองนึกภาพเป็นว่าเอ่อ คลองส่งน้ำเนี่ยนะครับมัน มันมีความยาวเยอะมากเลยมีความยาวเยอะมากเลย นะก็ส่งเนี่ยระยะทางไป ไปไกลเลยนะ สมมติว่ามีที่กั้น เนี่ยมีประตูกั้นอยู่ มีประตูกั้นอยู่พอเปิดพอกดสวิตช์ปุ๊บ ประตูที่กั้นน้ำนั้นจะเปิดออกทันที นะครับน้ำที่มีอยู่เนี่ยจะ ไหลมาได้เลยนะครับนะ สมมุติว่าน้ำเนี่ย มันไหลจากทางด้านนี้ไปนะ น้ำมันไหลจากทางด้านนี้ไปเนาะ โดยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังว่างเปล่าไม่มีน้ำนะแถวๆนี้ไม่มีน้ำเลยนะ แต่ทางด้านฝั่งนี้มีน้ำ พอเปิดสวิตช์ ให้ บานที่กั้นน้ำตรงนี้เปิดออกปั๊บ นะครับ เขาบอกว่าอัตราเร็วในการไหลของน้ำเนี่ย หนึ่งเมตรต่อวินาที แปลว่าเมื่อเปิดไปหนึ่งวินาทีนะครับ น้ำจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง หนึ่งเมตร น้ำจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางหนึ่งเมตรสมมุตินะ แล้วถ้าเกิดว่าบอกว่าต้องการหาปริมาตรมากที่สุดเลยนั่นก็คือ น้ำต้องไหลแรงมากเลยครับคือเต็มนี่เลยนะครับไม่มีช่องว่างเลยครับ นะ เออโอเคนะ เอาละเขาบอกว่า จะระบายน้ำได้ปริมาตรมากที่สุดกี่เมตรต่อวินาที ถ้าอัตราเร็วของน้ำที่ไหลเนี่ยเท่ากับหนึ่งเมตรต่อวินาทีคุณสมมุติแล้วกันนะครับ ระยะทางหนึ่งเมตรที่นับจากระนาบเนี้ย คือตรงนี้ แปลว่าพอเปิดน้ำเนี่ยหนึ่งวินาที จากน้ำที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะถูกมวลน้ำ ด้านหลังเนี่ยดันขึ้นมาครับ มวลน้ำเอ่อน้ำที่เคยอยู่ที่ระนาบตรงนี้ ก็จะวิ่งมาอยู่ที่ระนาบนี้ และน้ำส่วนหลังมันก็ตามมา ดันตามมานะครับ นะสมมติตรงนี้นะครับเป็นระยะทางเท่ากับหนึ่งเมตร เนี่ยหนึ่งวินาทีน้ำมันไหลได้ระยะทางหนึ่งเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำ ปริมาตรของน้ำในช่วงตรงนี้แหละครับที่เขาอยากได้ จนถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีน้ำอยู่เต็มเลยนะครับ เราจะคิดตรงนี้ยังไงล่ะ ก็คิดจะเอาพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดก็คือตรงนี้ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นะ พื้นที่หน้าตัดคูณสูง แต่ในที่นี้สูงนั้นกลายเป็นความยาวครับ กลายเป็นความยาวไป เนี่ยกลายเป็นเส้นนี้ไป หนึ่งเมตร งั้น ความสามารถในการระบายน้ำของ เอ่อ รางส่งน้ำคลองส่งน้ำอันนี้นะครับ นะ สามารถระบายน้ำได้ วินาทีละ เท่ากับ ปริมาตร ของ น้ำ ที่อยู่ใน คลอง ยาวหนึ่งเมตร ถ้าเขาบอกว่า น้ำมันไหลด้วยอัตราเร็วสามเมตรต่อวินาทีเปิดหนึ่งวินาทีมันก็จะไปได้สามเมตรนะตรงนี้ก็ต้องเป็น ปริมาตรของน้ำที่อยู่ในคลองที่ยาวสามเมตร ตรงนี้งงๆไหมครับ เอออ่ะ ปริมาตรคิดจะเอาพื้นที่หน้าตัด ไปคูณกับ ความสูงในที่นี้ก็คือ ความสูงกลายเป็นความยาวของคลอง เฉพาะส่วนที่น้ำวิ่งไปได้ในเวลาหนึ่งวินาที พื้นที่หน้าตัดตอนนี้เป็น คางหมู นั้นก็ใช้สูตรของคางหมู เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง แล้วก็คูณความยาวของคลองหนึ่งเมตรนะครับ ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือสิบกับห้านี่ครับด้านคู่ขนาน หน่วยเป็นเมตรอยู่นะ คูณความสูง ความสูงนี่ครับ ช่วงนี้ครับก็คือสี่เมตรนี่เองนะครับ ที่ให้มาในรูปนี้นะครับ คูณด้วยสี่เมตร ตรงนี้ตรงสีม่วงเนี่ยคือพื้นที่หน้าตัด นะ แล้วพอไปคูณกับ ความยาวของตัวคลอง ตรงนี้ก็ต้องออกมาเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับเพราะเป็นปริมาตรแล้วนะครับ ความสามารถในการระบายน้ำของมันนะ ยิ่งน้ำไหลเร็วน้ำไหลแรงน้ำมันก็ยิ่งไปได้ไกล นะครับดังนั้นก็หมายถึงความสามารถในการระบายน้ำเนี่ยก็ยิ่งมากนะครับ นะ โดยไม่โดยไม่เอ่อล้น นะครับโดยไม่เอ่อล้น ก็นึกถึงตอนน้ำท่วมเพชรบุรีอย่างนี้นะ คลองมีความสามารถในการรับน้ำได้แค่ไหนระบายน้ำได้แค่ไหนก็ก็มองภาพคล้ายๆอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นสามสิบลูกบาศก์เมตรนะครับ สามสิบลูกบาศก์เมตร หรือเราพูดว่าอัตราการ ระบายน้ำ ของคลองนะครับ ให้มวลน้ำวิ่งไหลผ่านได้ เท่ากับสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งวินาที ต่อวินาที